สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่หกตอนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับไม่หายไป ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ในถ้ำแห่งหนึ่งห่างจากหมู่บ้านใหม่บนแผนที่ที่ให้โคลอนไปที่ซ่อนตัวซึ่งถูกสร้างขึ้นชั่วคราวมีผู้ที่ควบคุมการหลบภัยจนถึงวินาทีสุดท้ายและได้เสียชีวิตไปผู้ที่ถูกกำหนดให้อยู่ในสถานะแบบนั้นรวมกับลิคุและชูวีเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนเหล่าดวงวิญญาณนั่งล้อมวงอยู่ที่โต๊ะกลมลิคุคือหัวหน้าของเหล่าดวงวิญญาณเขาจ้องมองใบหน้าของทุกคนและพูดออกไปอย่างช้าๆว่าจุดจบสงครามที่จะมาถึงในสักวันเราจะเลิกรออนาคตที่มาไม่ถึงแบบนั้นแล้วต่อหน้าทั้งกลุ่มที่ตกตะลึงแต่ลิคุก็ยังพูดด้วยท่าทางตื่นตัวว่าหนีเอาตัวรอดในโลกบ้าๆแบบนี้แล้วอ้อนวอนให้สงครามจบเหรออ้อนวอนกับใครล่ะราวกับปล่อยสิ่งที่อยากจะพูดออกมาตลอดแต่ว่าอดกลั้นเอาไว้ออกมาเขากล่าวต่อว่าพวกผู้ทำลายล้างที่ประกาศตัวว่าเป็นพระเจ้าเหรออะไรอย่างอื่นบนฟ้าที่หยุดเจ้าพวกนั้นก็ยังทำไม่ได้เหรอถ้ามีชีวิตรอดไปถึงจุดจบสงครามในโลกห่วยๆแบบนี้แล้วหลังจากนั้นล่ะลิคุกล่าวแล้วกางมือออกสุดแขนจากนั้นก็คำรามโดยใส่อารมณ์เข้าไปเต็มที่ว่าดูเจ้าพวกนั้นจะสู้กันโดยหวังตำแหน่งเทพเจ้าสูงสุดแต่เจ้าพวกงี่เง่าที่เข้าร่วมสงครามแบบนี้ไม่ว่าสิจะไปอยู่กับไอ้โง่คนไหนจะคาดหวังว่าจะมีเรื่องห่วยๆที่ได้เรื่องกว่าตอนนี้เหรอฮะต่อจากนั้นลิคุก็เปลี่ยนท่าทีไปฉับพลันแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชาว่ายอมรับซะเถอะโลกนี้น่ะไม่มีความหวังหรอกความจริงที่รู้สึกตัวอยู่แล้วแต่ถ้ายอมรับจิตใจจะพังทลายทำให้เหล่าดวงวิญญาณพากันคอตกระหว่างที่แต่ละคนมีสีหน้าเจ็บปวดลิคุจึงพูดต่อไปว่าเพราะฉะนั้นใช่ต้องสร้างขึ้นด้วยมือของพวกเราเท่านั้นคำพูดที่ประกาศอย่างทรงพลังของลิคุเช่นนั้นทำให้สายตาของทั้งกลุ่มพุ่งมาหาตนเขากล่าวต่อว่ามีวิธีหนึ่งเดียวเป็นวิธีอันบ้าคลั่งถ้าคิดตามปกติคงบอกว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อพวกเราคือดวงวิญญาณผู้ที่ไม่ถูกใครรู้สึกถึงตัวตนและไม่ตกอยู่ในความสนใจของใครทั้งสิ้นพวกเราคือดวงวิญญาณแต่ว่าถึงไม่ต้องยืนยันก็คือผู้ที่สืบทอดเจตนารมณ์และมีเจตนารมณ์เดียวกันนั่นคือสัญลักษณ์ว่าพวกเรายังคงมีตัวตนและเป็นสัญลักษณ์ว่าโลกยังไม่ถึงจุดจบเลิกแกล้งทำเป็นเก่งเถอะพวกเราน่ะมนุษย์น่ะโง่เขลาด้วยเหตุนี้ จึงต่อสู้ ใช่ สู้ยังไงล่ะ ศัตรูที่ขวางทั้งหมด ไม่ว่านั่นจะเป็นอะไร ด้วยพลังของพวกเรา หรือก็คือความโง่เขลา หลอกลวงทุกสิ่ง วิ่งแซงหน้า สมกับเป็นดวงวิญญาณ สมกับเป็นผู้อ่อนแอ ใช้แผนการทุกอย่างไม่สนใจความอับอาย ไม่สนใจเสียงตอบรับ ถูกหาว่าขี้ขลาด ถูกเหยียบยามว่าต่ำช้า ถูกชื่นชมว่าต้อยต่ำ จะเป็นผู้ชนะ เปลี่ยนความพ่ายแพ้ที่เป็นมาตลอดกาลให้เป็นความพ่ายแพ้ที่มีความหมายและเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับมันไป ชัยชนะแบบนั้นแหละ ลิคุบอกออกไป ท่ามกลางความเงียบ ลิคุนึกถึงของที่ไม่ว่าใครก็คงคิดเช่นกัน คู่ต่อสู้ที่ลิคุบอกว่าจะสู้ ผู้ที่ทำให้มนุษย์และวัฒนธรรมกลายเป็นศูนย์มาไม่รู้กี่ครั้ง แค่คิดก็ทำให้ภูเขาเป็นรู ทะเลเปลี่ยนเป็นแผ่นดิน ผู้ที่สามารถทำลายดวงดาวที่ปกคลุมอยู่ภายในห้อง คือการกลั้นหัวเราะระหว่างที่ไม่ว่าใครก็เหนื่อยใจ จนเผลอหัวเราะออกมา ลิคุเองก็หัวเราะด้วยเช่นกัน เขากล่าวต่อว่าใช่ สู้กับเจ้าพวกนั้น แล้วชนะยังไงเล่า เลวไหล ไหลสมอง จนน่าหัวเราะใช่ไหมล่ะ นั่นละ คือสัญลักษณ์ว่าพวกเราคือมนุษย์ สัญลักษณ์ของความโง่เขลา สิ่งสุดท้ายที่เชื่อมต่อตัวตนของพวกเราเอาไว้ยังไงล่ะ จุดจบของสงครามครั้งใหญ่ สิ่งนั้นคือชัยชนะที่พวกเราจะนำมาไว้ในมือ ลิคุกล่าว แล้วจ้องมองใบหน้าทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วประกาศออกไป ทำให้สงครามนิรันดร์ของเทพเจ้าจบลงด้วยมือของมนุษย์ ลิคุที่พูดยืนยันแบบนั้นออกมา ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ไม่สิ แม้แต่ชูวี่ที่ยืนอยู่ข้างๆเขาก็ทำตาโต ลิคุยังกล่าวต่อไปอีกว่า แต่ก็นะ เงื่อนไขชัยชนะนะถึงพูดง่ายๆก็รู้สึกไกล จนอยากจะลำบากแท้ๆ ลิคุกล่าว แต่ลิคุก็รับสิ่งนั้นด้วยรอยยิ้มของเด็กที่เล่นซนสำเร็จและนึกไปถึง สมัยยังเด็กเคยคิดว่าโลกน่ะ ตรงไปตรงมามากกว่านี้ คิดว่าไม่มีการต่อสู้ที่ชนะไม่ได้ ความพยายามจะสำเร็จผล ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ไม่รู้อะไรเลย สิ่งนั้นที่เด็กซึ่งไร้ความรู้และโง่เขลาคนนั้นคิด สิ่งนั้นที่คิดโดยมองโลกด้วยดวงตาซึ่งไร้สิ่งเจือปน โลกนี้น่ะ เป็นเกมที่ตรงไปตรงมาจริงๆด้วย พวกเทพเจ้าแค่หมกมุ่นกับวาลี ทูดู ลูน หรือเกมที่ไร้กติกา เพื่อแย่งชิงจอกแห่งดวงดาวหรือตำแหน่งเทพเจ้าสูงสุดเท่านั้น ถ้างั้นฝ่ายนี้ก็แค่สร้างกติกาขึ้นมาตามที่อยากจะทำก็พอ ลิคุกล่าวเช่นนั้น เขาคิดว่าเรื่องมันก็ง่ายๆแค่นี้ ลิคุหยิบตัวหมากรุกขึ้นมา ขยับเล่นด้วยมือ แล้วมองไปทางชูวี่ ชูวี่บอกว่าอยากรู้คำตอบที่จิตใจของลิคุบอกออกมา วาลีทูดูลู คือภาษาโปรตุเกส มีความหมายว่าอะไรก็ได้ ถ้างั้นก็ตอบเลย ลิคุพูดและเห็นชูวี่พยักหน้า เขาหัวเราะอย่างชั่วร้ายและบอกกติกาหรือคำตอบกับทุกคนออกไป หนึ่ง จะฆ่าใครไม่ได้ทั้งสิ้นเหตุผลคือถ้าฆ่าก็จะถูกฆ่าจะบอกว่าเพราะไม่อยากฆ่าใครทั้งสิ้น สอง จะให้ใครตายไม่ได้ทั้งสิ้นเหตุผลคือถ้าปล่อยให้ใครตายก็ตายนะสิจะบอกว่าเพราะไม่อยากให้ใครตาย สาม จะถูกใครรู้ไม่ได้ทั้งสิ้นเหตุผลคือเพราะถ้าถูกรู้จะตาย สี่ ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ไม่ผิดหากใจบอกว่าเพราะถ้าไม่ถูกรู้ไม่ว่าจะเป็นการโกงแบบไหนก็ไม่นับว่าเป็นการโกง ห้า กติกาของเจ้าพวกนั้นไม่ใช่เรื่องที่ต้องสนใจเหตุผลคือถ้าอยู่ในจุดเดียวกันจะแพ้แน่นอนใจบอกว่าจะให้ฆ่ากันเหรอไม่มีทางหรอกโว้ย หก การทำสิ่งที่ขัดกับการกล่าวมาจะถือว่าแพ้เหตุผลคือกติกาที่ไม่ถูกทำตามย่อมไม่มีความหมายใจบอกว่าไม่รู้สึกถึงคุณค่าจากชัยชนะที่ขัดกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนี้จะทำตามที่อยากจะทำลิคุบอกคำตอบหรือกติกาที่จิตใจบอกออกมาและมองไปยังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนที่ล้อมรอบโต๊ะกลมอยู่ลิคุกล่าวต่อว่าพวกเราหรือดวงวิญญาณจะทำเพียงแค่ชักจูงสถานการณ์สงครามโดยไม่มีการฆ่าและไม่ถูกรับรู้ตัวตนจากทุกเผ่าแม้แต่เผ่าเดียวรวมถึงโอเดอุสด้วยและทำให้สงครามนี้จบลงกติกาที่เป็นไปด้วยการใช้อารมณ์สมกับที่เรียกว่าการงอแงของเด็กแต่ว่าในเวลาเดียวกันถ้าตัวมนุษย์จะทำให้สงครามครั้งใหญ่นี้จบลงแล้วก็ไม่มีวิธีอื่นนอกจากนี้เพราะว่าการทำให้สงครามครั้งใหญ่จบลงด้วยมือของมนุษย์เองก็เป็นการงอแงของเด็กแล้วคงไม่จำเป็นต้องพูดถ้าล้มเหลวก็ตายกันหมดสิ่งรับประกันก็คือฮึมคงไม่มีประโยชน์สักนิดแค่ถูกเจ้าพวกนั้นรู้ว่ามีลิงพูดได้ชักจูงการทำสงครามอยู่เท่านั้นทุกสิ่งก็จบลงแน่นอนจบสงครามครั้งใหญ่หรือว่าล่มสลายการเดิมพันว่าได้ทุกสิ่งหรือเสียทุกสิ่งไม่มีเสมอหรือถอนตัวศัตรูคือเทพเจ้าพลังบ้าคลั่งที่แผดเผาฟ้าดินการปรากฏตัวของความสิ้นหวังโอกาสชนะอยู่อีกด้านของฟากฟ้าเพราะเงื่อนไขการชนะคือต้องทำทุกอย่างเป็นความลับถึงจะชนะก็ไม่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำหรือบันทึกของใครทั้งสิ้นไม่ถูกเล่าขานสืบทอดพวกเราคือดวงวิญญาณเพราะฉะนั้นดวงวิญญาณย่อมไม่พูดแต่ว่านะถ้าหากเกมนี้สำเร็จสามารถชนะได้แล้วก็ไม่คิดว่าพวกเราจะมีชีวิตได้อย่างเท่สุดๆแล้วก็ยืดอกตายได้อย่างภาคภูมิใจเหรอเฉพาะคนที่อยากเริ่มเกมแบบนั้นจงเหลืออยู่ที่นี่ลิคุพูดทุกอย่างออกไปหมดแล้วและหลับตาลงรอผู้ที่จะออกจากห้องจากนั้นเขาก็ยิ้มเจือนๆอยู่ในใจว่าไอ้บ้าที่ยอมเกมแบบนี้มีไม่เยอะนักหรอกคนที่ลิคุเลือกทั้งหมดทุกคนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงเจอกับความตายมาไม่รู้กี่ครั้งและยังมีชีวิตรอดมาได้แม้มองจากเผ่าอื่นจะเป็นขยะที่ไม่มีค่าจะสนใจ แต่ว่าถ้าเป็นขยะก็เป็นผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นเพราะเหตุนี้ลิคุเลยยิ้มเจือนๆอยู่ในใจคงจะไม่มีใครยอมร่วมด้วยหรอกไม่ใช่เรื่องสติดีคนบ้ามีแค่ตัวเขาคนเดียวก็พอแล้วถ้าเป็นแบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้เลวร้ายที่สุดถึงจะแค่ตนกับชูวี่สองคนก็จะทำให้สำเร็จให้ดูโอกาสชนะอยู่ห่างกันระดับอีกฟากของอวกาศจนถึงปลายทางนิพพานแล้วนะแต่บอกตรงๆว่าแผนการที่จะทำกันแค่สองคนแทบจะนึกไม่ออกเลยนะนะถึงจะเป็นแบบนั้นลิคุเขาคิดนานนับสิบนาทีและลืมตาขึ้นเออขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะลิคุกล่าวขึ้นเขาพูดกับใบหน้าเหนื่อยใจว่าจะหลับตาไปจนถึงเมื่อไหร่ของคนทั้งกลุ่มพูดกับใบหน้าทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งนั่นหมายถึงการมีผู้ถอนตัวจากห้องนี้เป็นศูนย์คิดว่าพวกแกฉลาดกว่านี้สักหน่อยแท้ๆนะเนี่ยลิคุกล่าวส่วนดวงวิญญาณทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนั้นก็ยิ้มเจือนๆให้ลิคุและพูดออกมาว่าเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าอย่าอ่านเกมผิดตั้งแต่ตาแรกแบบนี้เซ่เห็นอนาคตเลยนะลิคุเนี่ยนะคิดว่าคนฉลาดยังเหลืออยู่ในโลกนี้อีกเหรอ
ความผิดปกติของที่บ้าคลั่งกว่าโลกนี้ยังมีอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ถ้าฉลาดแล้วก็เลือกตายในโลกแบบนี้ไปแล้วและคนที่ฉลาดกว่าก็จะเลือกที่จะไม่เกิดมา
คนที่อยู่ที่นี่คนที่มีชีวิตรอดมาถึงวันนี้เป็นคนที่แกลิคุแกเป็นคนเลือกนะเว้ย
เหล่าดวงวิญญาณก็พากันกล่าวออกมาประมาณนี้แหละทุกคนหัวเราะและพยักหน้าแบบนี้มันเป็นการเลือกตัวแทนของคนโง่เขลาชัดๆเลยนี่ว่าลิคุยิ้มเจือนๆแล้วกล่าวเช่นนั้นจากนั้นก็หัวเราะออกมามันก็ตรงตามนั้นเลยมนุษย์โง่เขลาเพราะว่าโง่เขลาจึงฝึกฝนปัญญาและรับความรู้เพื่อที่จะไม่ถูกฆ่าเพราะความโง่เขลามีชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้ในโลกที่ไร้คุณค่าจะมีชีวิตแต่ก็ยังมีชีวิตรอดเราคนที่ทุ่มเทปัญญาความรู้และยุทธวิธีเพื่อสิ่งนั้นเราคนโง่เขลาที่น่าภาคภูมิถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้อ่อนแอที่สมควรนับถือจะเรียกว่าอะไรเล่าเอาให้ชีวิตของพวกเราเท่สุดๆล่ะฝากด้วยนะหัวหน้าเหล่าดวงวิญญาณพากันกล่าวลิคุก้มหน้าลงราวกับยอมแพ้จากใจจริงแต่ว่าเขาก็บอกออกมาว่าพวกแกไม่ว่าหน้าไหนก็บ้าไปแล้วทั้งนั้นน่านับถือจริงๆงั้นก็ พอพูดอย่างดีใจจากก้นบึ้งของหัวใจและกางแผนที่ออกห้าปีไม่สิตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนี่คือกระดานเกมที่เปลี่ยนใหม่มาตลอดเพื่อให้มนุษย์มีชีวิตรอดเหล่าดวงวิญญาณทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนรวมกับลิคุกับชูวีจ้องมองกระดานเกมที่สร้างขึ้นด้วยโครงกระดูกจำนวนมหาศาลลิคุเริ่มพูดรายละเอียดแผนการออกไป เอาละมาเริ่มกันเถอะลิคุเริ่มกล่าวเช่นนั้นแล้วทุกคนก็ตอบกลับมาเหมือนทุกครั้งแต่ว่าลิคุก็พูดว่าข้อห้ามการใช้คำพูดนั้นพวกเราไม่ใช่ผู้ร่วมอุดมการณ์เป็นผู้ที่จะทำตามกติกาที่ยอมรับเพราะฉะนั้นใช่ต้องพูดว่าอันเชสขอสาบานต่อเจตจำนงร่วมกันต้องเป็นแบบนี้ลิคุกล่าวด้วยเหตุนี้ปฏิบัติการลับของเหล่าผู้ไร้ตัวตนก็เริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบถูกแย่งอนาคตและความหวังแม้แต่ความสิ้นหวังก็ยังสิ้นหวังกับมันและในที่สุดก็เบื่อหน่ายกับสิ่งเหล่านั้นเรือผีสิงทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าลำที่ล่องออกไปจะไม่รออีกต่อไปแต่เพื่อออกไปค้นพบ
ริคุ ชูวี่ไม่เข้าใจจิตใจจริงๆด้วย
ชูวี่พูดระหว่างเล่นการ์ดเกมกับลิคุตรงทางเข้าของลังลับหลังการประชุมจบลงชูวี่มองเห็นว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างก็สัมผัสกับจิตใจของลิคุและตอบสนองกลับมานอกจากตัวเองเพียงคนเดียวชูวี่คิดและก้มหน้าลงเรื่องที่ตัวเองเท่านั้นไม่สามารถเข้าใจได้รู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากและพูดต่อว่าความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จของพวกลิคุทุกอย่างไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ทั้งหมดจะสำเร็จแล้วคิดตามทฤษฎีเกือบจะเป็นศูนย์แล้วลิคุก็พูดราวกับตัดความคิดแบบนั้นของชูวี่ออกไปว่าเอ่อชูวี่เนี่ยความเป็นไปได้ที่จะออกสองครั้งติดคือหนึ่งในหกสองครั้งหนึ่งในสามสิบหกไม่รู้เปอร์เซ็นต์แต่คำนวณด้วยวิธีราวๆนี้ถูกไหมลิคุกล่าวถาม
ใช่ใช่เพราะงั้น
ชูวี่พูดได้อย่างมั่นใจว่าไม่เคยตีค่าลิคุต่ำไปแต่ว่าก็ไม่สามารถระงับการตกใจเพราะถูกรู้คณิตศาสตร์ของ Ex Machina ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ไว้ได้ด้วยเหตุนั้นเธอก็เลยตั้งใจจะพูดความเป็นไปได้นั้นออกไปแล้วลิคุก็บอกว่าถ้างั้นจะสอนเรื่องดีๆให้นะการคำนวณนั้นน่ะมันผิดได้ยินเช่นนั้นชูวี่เธอก็ตัวแข็งไปลิคุบอกอีกว่าความเป็นไปได้ที่ทอยลูกเต๋าออกหน้าหกคือหนึ่งในหกแต่สำหรับเกมนี้ใช้วิธีคำนวณแบบนั้นมันผิดถ้าออกหกก็ชนะนอกนั้นแพ้หมดเท่ากับว่าหนึ่งในสองต่างหากทฤษฎีบ้าบอแต่ว่าความเป็นไปได้นั้นเรื่องที่ว่าคำนวณจากมุมมองไหนก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญถ้าคำนวณการได้ทุกอย่างหรือเสียทุกอย่างด้วยมุมมองของลิคุละก็ทฤษฎีบ้าๆนั้นก็จะถูกต้องโดยไม่มีข้อขัดแย้ง Ex Machina แถมยังเป็นร่างวิเคราะห์ชูวี่ถูกมนุษย์เถียงชนะแถมยังด้วยความรู้สึกชูวี่เจอเรื่องตกตะลึงเกินไปจนสมองหยุดนิ่งส่วนลิคุก็พูดต่อว่าแล้วก็สิ่งผิดข้อสองมีเรื่องที่ว่าทอยลูกเต๋าแล้วออกหกในครั้งแรกแล้วก็มีเรื่องที่ทอยหมื่นครั้งก็ออกหกตลอดด้วยเพราะงั้นการคำนวณนั้นน่ะผิดจริงๆนั่นแหละ
ไม่ใช่ถ้าคิดถึงตัวแปรล่ะก็กลับกันทอยหมื่นครั้งการกระจายตัวจะลู่เข้าหากัน
ชูวี่เริ่มโต้เถียง พูดแบบละเอียด โอกาสในการทอยลูกเต๋าแล้วออกหน้าหกนั้น ไม่ใช่หนึ่งในหกแต่มีตัวแปรด้วย แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มจำนวนการทอย ความเป็นไปได้ถึงจะมีค่าลูกเข้าหากัน และคำนวณได้ง่าย ความหมายว่าจะเกิดผลตรงตามที่คำนวณ ชูวี่เถียงออกมา แต่ว่าลิคุก็ยิ้มเจ้าเล่ห์และบอกว่า ถึงผู้ที่ไม่มีตัวตนจะแอบเปลี่ยนลูกเต๋าเป็นลูกที่จะออกแต่หกก็ด้วยเหรอ ลิคุกล่าวทำไม่ได้ อย่างน้อยครั้งแรกก็ทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ถูกค้นหาเหตุผลที่เกิดความผิดเพี้ยน ชูวี่ที่คิดไปถึงตรงนั้น ก็ตัวแข็งไป ในที่สุดความหมายของคำพูด ความหมายของแผนการของลิคุก็ส่งมาถึงตัวของชูวี่ ความตั้งใจจริงของคำว่าจะถูกรู้ไม่ได้ จะถูกรู้สึกไม่ได้ แผนการก็คือ จงใจควบคุมตัวแปรของสงคราม ในขอบเขตที่ไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง นี่แหละที่เรียกว่าการใช้ลูกเล่นยังไงล่ะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ ลิคุกล่าว เข้าไปเจอกับตัวแปรที่มีจิตใจ ซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ ในทางคณิตศาสตร์สิ่งที่คำนวณยากไปกว่านี้ หรือก็คือลิคุ พยักหน้ารับและพูดข้อสรุปของชูวี่ออกมาเช่นนั้น แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นชูวี่ก็ยังไม่เข้าใจ ไม่สามารถพูดถึงเกมนี้ได้ด้วยทฤษฎีความเป็นไปได้ เรื่องนั้นเข้าใจแล้ว แต่ว่าถึงจะเป็นเช่นนั้น แล้วทำไมล่ะ
ทำไมถึงได้สามารถใช้ค่าคาดหมายกับความเป็นไปได้ต่ำสุดได้ล่ะ
ชูวี่กล่าวเช่นนั้นแล้วจ้องมองตรงมาทางลิคุ ลิคุส่งเสียง อืม และคุณคิดจะตอบสักเท่าไหร่ก็ได้ เช่น ถ้าไม่เชื่อก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นยังไง เช่นการจะเชื่อ การจะมีความหวังไม่ต้องการหลักประกันอะไรหรอก แต่ว่าลิคุคิดว่าคำตอบที่ชูวี่ต้องการไม่ใช่ของแบบนั้น ลิคุจ้องมองไปทางด้านนอก โลกที่กลายเป็นดวงดาวแห่งความตาย และตอบออกมาว่า ชูวี่ โลกนี้น่ะ ผลลัพธ์ที่ว่ามนุษย์มีชีวิตรอดเนี่ย มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ ลิคุกล่าวถามชูวี่เช่นนั้น ชูวี่เงียบไปสักพักก่อนจะบอกออกมาว่า
เข้าใจแล้ว
ลิคุพูดโดยยิ้มเจือนๆออกมา ส่วนชูวี่ก็ยอมรับ ทฤษฎีความเป็นไปได้น่ะ ก็แค่ค่าเฉลี่ยเท่านั้น ต่อหน้าผลลัพธ์ด้วยปาฏิหาริย์ การคำนวณทั้งหมดก็ไร้ค่า ถ้างั้น ถ้าคิดกลับกันล่ะก็
ถ้าสร้างปาฏิหาริย์ได้ หลักความเป็นไปได้มันก็ไม่เกี่ยวสักนิด
คำตอบของชูวี่ทำให้ลิคุยิ้มและพยักหน้า จากนั้นลิคุก็พูดว่า ถ้าพูดในแบบของเธอ พวกฉันจะปฏิบัติตัวเป็นจุดบอดของการคำนวณ การคาดเดาต่างๆ แผนการลบ การคำนวณ ทำให้ทั้งหมดไร้ค่าด้วยการควบคุมเพียงเล็กน้อย และกวาดเรียบไปในทางที่ต้องการ ลิคุพูดและคิดว่าการจะคาดเดาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ คำพูดนั้นก็สะท้อนกลับมาหาพวกตัวเองด้วย และโดยรู้เรื่องนั้นดี ถ้าทำได้จริงๆแล้วก็ สิ่งนั้นก็นับเป็นผลงานของพระเจ้าได้เลยไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นลิคุจึงยิ้มอย่างลึกล้ำยิ่งขึ้นไปอีกเขาบอกว่าน่าสนุกใช่ไหมล่ะผลงานของเจ้าคนที่นั่งทำเป็นเก่งอยู่บนฟ้าแต่มนุษย์ธรรมดาจะทำให้หมดความน่าเชื่อถือถ้าทั้งหมดไปได้สวยไม่คิดว่าจะเป็นการประชดที่สุดยอดไปเลยเหรอกับลิคุที่พูดอย่างไร้เดียงสากับดวงตาสีดำที่ใสสว่างในที่สุดชูวี่ก็เข้าใจ สิ่งนี้แหละสิ่งที่เห็นวันที่เจอลิคุเป็นครั้งแรกตัวจริงของมันถ้าเป็นตอนนี้ล่ะก็ชูวี่พูดได้อย่างมั่นใจนี่แหละคือจุดกำเนิดของจิตใจหรือก็คือจิตวิญญาณของที่ตัวเองให้ความสนใจอย่างไม่มีเหตุผลและของที่หลงไหลเพราะว่าจำเป็นต้องเป็นก็เลยเป็นแบบนั้นสิ่งที่ตัวเองซึ่งเป็นแค่ผู้ปรับตัวไม่มีสิ่งที่อ้อนวอนว่าอยากจะเป็นเข้าสู้ไขว่คว้ามุ่งไปหาอุดมคติเอ่อแล้วก็ความจริงหลักความเป็นไปได้นะยังไงมันก็เป็นแค่ทฤษฎีลอยๆบนโต๊ะนะลิคุกล่าวจริงที่ว่าถูกคัดค้านแต่ว่าการถูกบอกว่าเป็นแค่ทฤษฎีลอยๆทำให้ชูวี่เกิดสับสนลิคุเลยพูดต่อว่าขอพูดใหม่ละกันคำถามความเป็นไปได้ที่ฉันจะขอชูวี่แต่งงานตรงนี้ล่ะลิคุกล่าวถามชูวี่ใช้การคำนวณคร่าวๆตีค่าตัวเลขออกมาทั้งๆที่ไม่เข้าใจเจตนาของคำถาม
ไม่เข้าใจเจตนาคำถาม คำนวณคร่าวๆแทบจะเป็นศูนย์
เอ้านั่นไงผิดแล้วแต่งงานกับฉันซะเถอะชูวี่ลิคุรีบกล่าวออกมาเช่นนั้นหลังจากได้ยินการคำนวณของชูวี่ชูวี่ตัวแข็งไปส่วนลิคุก็หยิบแหวนเล็กๆออกมาและพูดต่อว่าเรื่องความเป็นไปได้นะไม่มีศูนย์ความเป็นไปได้ที่จะชนะเกมนี้ไม่ว่าใครก็ปฏิเสธไม่ได้จริงไหมลิคุยื่นแหวนเล็กๆออกมาแล้วชูวี่ก็เงยหน้ามองด้วยดวงตากลมโตและตอบว่า
ไม่สามารถเข้าใจได้
ขอปฏิเสธแล้วก็จบตอนที่สามสิบของเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย